เหมือนผมเอาตัวของดาวินชีมาปุยปุยำอะไรก็ไม่รู้นะผมวันนี้ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมาก เช่นแพ็กเกจ 988 รูบี้จากราคาปกติ 1,990 บาท เหลือเพียงแค่ 1,350 บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลย นอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30% หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่เกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คงจะเห็นเรนเจอร์ตัวหนึ่งในหน้าต่าง ID หลักของผมนั่นเองหลายคนก็อาจจะสงสัยทำไมผมถึงหยิบเรนเจอร์ตัวนี้มานะครับผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้หรือว่าตัวของนักปราชญ์ดาวินชีผมบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องเขานั่นเองก็เป็นเดือนเกิดของตัวของน้องแซลลี่นะผมบอกได้เลยว่าน้องเขาก็อยู่กับเกมมานานมากๆแล้วนะผมสำหรับตัวของแซลลี่ ผมก็เลยได้ทำการจับตัวของแซลลี่ที่โกงที่สุดในเกมณปัจจุบันนี้มาเล่นนั่นเองก็เป็นทางด้านของแซลลี่นักปราชญ์ดาวินชีนั่นเองครับผมตอนนี้เรนเจอร์ตัวนี้ยังไม่โกงสักเท่าไหร่ครับผมแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าผมได้ทำการหยิบเกียร์ชิ้นหนึ่งมาติดให้กับเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นอะไรที่โกงมากๆครับผมเกียร์ที่ผมจะหยิบมาก็เป็นเกียร์ในรอบนี้นั่นเองซึ่งเป็นเกียร์ของลูกบอลชายหาดครับผมเดี๋ยวเรามาทำการติดเกียร์ที่โกงที่สุดให้กับเรนเจอร์ที่โกงที่สุดกันเลยครับผมว่าเรนเจอร์ตัวนี้จะเก่งขนาดไหนกันครับผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมก็ออกมานานมากๆแล้วตั้งแต่ออกมาก็โอ้โหนานแบบนานมากๆแล้วนะผมก็สำหรับ skill ของเรนเจอร์ตัวนี้นะผมสำหรับ skill แรกจะเป็นการ Copy นั่นเองแล้วก็จะเป็นการก๊อปที่แบบทะลุทุกไอเทมนะผมไม่ว่าจะเป็นไอเทมอมตะ buff อมตะหรือ buff อื่นๆทะลุหมดเลยนะผมเอาโอ้โหเป็นอะไรที่เวอร์มากๆแล้วการข้ามของ น้องดาวินชีนะผมบอกได้ว่าข้ามตั้งแต่หน้าจอของเราจนถึงฝั่งตรงข้ามเลยนะผมก็ สำหรับ skill Copy ตรงนี้ไม่มีขอบเขตนะผมคือฟาดทีนึงคือออกมาหมดเลยนะผมอีกหนึ่ง skill ของน้องเขาจะเป็นการฮิวเลือดแล้วก็มีการเพิ่มพลังชีวิตนั่นเองฮิวเลือดตรงนี้จะเป็นฮิวเลือดต่อเนื่องนะผมก็เลยทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ยังน่าสนใจมากๆนะผมและผมก็จะนำเรนเจอร์ตัวนี้มาดวลกับเรนเจอร์ตอนที่แบบกำลังรีลีก PVP ใหม่ๆเลยนะผมเดี๋ยวผมก็จะทำการ draft เรนเจอร์ไปยืนให้กับตัวของน้องเขานิดหน่อยละกันหรือผมจะเอาแค่เรนเจอร์ตัวเดียวก่อนผมถ้าน้องเขาไม่ไหวเดี๋ยวผมค่อย draft เรนเจอร์มาช่วยละกันตัวที่ตอนที่ผมเข้ามาผมก็เป็นวันรีลีก PVP นั่นเองบอกได้เลยว่าวันนี้เจอแต่ทีมตึงๆนะผมและผมก็น่าจะรีเจอแต่ทีมตึงๆเหมือนกันสำหรับทีมแรกทีมนี้มีตัวบินค่าศักยภาพ 2,300 เลยนะผมผมขอรีหนีหน่อยละกันเพราะว่าผมจะเอา1ตัวไปสู้กับกองทัพนะผมผมก็จะมาสู้กับทีมนี้มาดูกันว่าผมจะชนะไหมถ้าผมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าผมได้มาทำการทดสอบนั่นเอง ทั้งที่รู้นะผมว่าเรนเจอร์นี้ต้องมีตัวยืนแล้วก็ถึงจะแบบดึงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่แต่ผมก็ไม่กลัวนะผมบอกเลยว่ามันสามารถดึงประสิทธิภาพได้มากกว่านี้ผมตอนนี้คือรอให้น้องเขาก๊อปปี้มาก่อนผมโอ้โหแพ้แล้วผมตาแรกมาคือเราประมาทเขาเกินไปนะผมเดี๋ยวผมจะเอาเรนเจอร์ที่มา save ชีวิตให้กับน้องเขาเพิ่มเข้ามาสักตัว2ตัวละกันผมก็เดี๋ยวผมขอเอาเรนเจอร์ใส่ให้กับน้องเขาหน่อยละกันนะครับผมขอฝากไว้ในละกันก็เป็นทางด้านของ Inback M เติมเกมผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจ LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าตัวเกมไปอย่างมากผมขอแนะนำเลยผมไม่ว่าจะเป็นแพ็ค988 Ruby แพ็คต่างๆในเกม LINE Rangers ผมบอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาเรนเจอร์เข้ามาช่วยน้องดาวินชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมทีมนี้บอกได้เลยว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเราจะสามารถชนะทีมนี้ได้ไหมผมสำหรับตัวของน้องดาวินชีถ้าอยู่กับทีมที่มีตัว reset บอกได้เลยนะผมว่าเครื่องค้างแน่นอนนะผมตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าน้องดาวินชีจะโชว์ประสิทธิภาพได้สักขนาดไหนกันนะผมตอนนี้น้องตุยไปแล้วแต่ตอนนี้นี่นะผมโอ้โหก๊อปมาแบบก๊อปโหดมากนะผมนี่คือแบบเราใช้แค่เรนเจอร์3ตัวนะผมอาจดวลกับทีมแบบ โอ้โหเป็นกองทัพนะผมแต่เราสามารถยื้อได้โอ้โหเป็นอะไรที่แปลกมากนะผมสำหรับตัวของน้องดาวินชีนะผมยิ่งบวกกับเกียร์ลูกบอลชายหาดบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สุดโกงมากๆนะผมสำหรับตอนนี้เราเจอแบบตัวบินเขาเคาะบ้านแล้วก็เจอ combo หยุดเวลา5วิด้วยนะผมก็เลยอาจจะทำให้เสียเปรียบนิดนึงแต่ว่าถ้าเราตั้งหลักได้ก็มีโอกาสที่จะสวนได้เหมือนกันนะผมแต่ตอนนี้คือไม่สามารถสวนได้แล้วนะผมเนื่องจากว่าฝ่ายตรงข้ามตั้งทีมได้แล้วนั่นเองตะกี้ก็เห็นได้ชัดนะผมว่าเราสามารถยื้อได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าลีกแถวๆนี้ก็ผมเข้าใจนะผมเพราะว่าตอนที่ผมรีมาก็ประมาณแถวๆลีกแบบ Master กับเพชร1เลยนะผมก็ถือว่าเป็นลีกสูงเหมือนกันสำหรับแถวนี้ถ้าจะทดสอบแบบนี้ต้องเกียร์ถึงจริงๆนะผม เดี๋ยวผมขอทำการแบบรีหาทีมที่เราพอจะสู้ได้ละกันทีมนี้น่าจะสู้ได้นะผมถ้าผมสู้แพ้ก็ไม่เป็นไรถือว่าแจกแต้มไปเลยละกันนะผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสแต้มอะไรขนาดนั้นนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเกมนี้เราจะสามารถดึงประสิทธิภาพตัวของดาวินชีออกมาได้อย่างเต็มที่ไหมนะผมตอนนี้ฟาดไปแล้วนะผมก๊อปอาจารย์เลเกนมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหตัวของน้องดาวินชีก็ยังน่าสนใจอยู่นะผมถ้าผมมีเกียร์ดีกว่านี้หรือว่าเกียร์แบบ cooldown เรนเจอร์เร็วๆมากกว่านี้ผมอาจจะดึงประสิทธิภาพตัวของน้องเขาได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะผมตอนนี้คือน้องเจอเอเลนกระทืบยับเลยนะผมไม่รู้ว่า ตอนนี้เราจะสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้ไหมแต่ที่รู้ๆคือน้องดาวินชีเจอ combo ความสามารถยับเลยนะผมแล้วก็ตายง่ายมากๆโอ้โห ทีมนี้น่าจะแพ้แล้วนะผมโอ้โห ผมคิดผิดนะผมที่ผมเอาตัวของดาวินชีมาสู้แบบนี้นะผมแต่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่ายังเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับผมครับตัวของดาวินชีงั้นลองไปต่อสู้กับเพื่อนเลยละกันผมก็ผมจะลองสู้กับ ID ลองๆผมละกันก็จะเอาเป็น ID แบบเอา ID เลเวลน้อยๆของผมเลยละกันผมเพื่อที่แบบเอามาเป็นการทดสอบผมก็จะเอาสัก ID ประมาณ ID เอลซ่าผมมา ก็จะสู้กับ ID เอลซ่านะผมเพียงแค่เรนเจอร์3ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะสามารถสู้ได้ไหมเพราะลีกที่ผมอยู่ก็เป็นลีกที่สูงเหมือนกันผมก็ลองสู้ไปแล้ว 2-3 ทีมก็แพ้ยับเลยนะผมอ่ะก็มาลองสู้กับ ID ลองๆผมบ้างว่าจะสู้ได้ไหม ID รองผมก็เป็นอีกหนึ่ง ID ที่เรนเจอร์เก่งมากๆแต่ว่าลีกค่อนข้างที่จมนะผมอ่ะก็นี่ เห็นได้ชัดเลยนะผมว่าตัวของน้องดาวินชีสามารถสู้ได้นะผมอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะผมอ่ะสำหรับตัวของน้องดาวินชีนะผมยิ่งใส่เกียร์แบบ ชิ้นนี้เข้ามาอีกยิ่งทำให้เรนเจอร์ตัวนี้เก่งขึ้นนะผมแต่ตอนนี้คือผมเจอ combo ของ ID รองผมตบยับเลยนะผมโอ้โห อ่ะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแย่มากๆนะผมตอนนี้อ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมอ่ะตอนนี้ก็น่าจะแพ้แหละเพราะว่าเกียร์ที่ผมติดให้ดาวินชีก็มีเกียร์ดีแค่ชิ้นเดียวเองผมโอ้โห เหมือนผมเอาตัวของดาวินชีมาปุ้ยปุ้ยยำอะไรก็ไม่รู้นะผมวันนี้ก็ตามนั้นเลยนะผมอ่ะก็ผมไม่สามารถดึงประสิทธิภาพตัวของน้องดาวินชีออกมาได้อย่างสูงสุดนะผมอ่ะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากมีเกียร์แบบ เกียร์ cooldown เร็วๆแล้วก็เป็นเกียร์ช่องกลางที่เกียร์เป็นเกียร์อัปเกรดธาตุนะผมแล้วก็อยากมีตัว reset ด้วยนะผมมา งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบแบบทีมเต็มของผมเลยละกันนะผมผมจะเอาตัว damage ออกละกัน ตอนนี้ผมก็ draft ทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะเป็นทีมหลักของผมนั่นเองแต่ว่าที่แปลกหูแปลกตาไปกว่านั้นผมได้ทำการหยิบตัวของบาวล็อกนะผมหรือว่าบาวตำนานตัวนี้ผมออกจากทีมนั่นเองและผมก็ได้ทำการหยิบตัวของดาวินชีมาแทนที่ตัวของบาวล็อกนะผมมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะสู้ได้ไหมถ้าผมเอาตัว damage หลักอย่างบาวล็อกออกนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะสามารถสู้กับทีมฝั่งตรงข้ามได้ไหมนะผมสำหรับตานี้ ถ้าผม draft ทีมแบบพอสู้ได้มาน้องดาวินชีน่าจะก๊อปได้นะผมตอนนี้คือยังไม่เห็นก๊อปปี้เลยอ่ะก็ขอให้ก๊อปปี้หน่อยได้ไหมโอ้โห นี่ขนาดผมใช้แบบ ตัว damage ที่เป็น damage ปกตินะผมไม่ได้ใช้ damage แสงมืดผมโอ้โหตัวของน้องดาวินชีก็ถือว่าทำพิษเกมนี้ได้ดีเหมือนกันผมก๊อปท่านไอฝั่งตรงข้ามมาเยอะเลยแล้วก็น่าจะชนะได้แบบ easy เลยนะผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช้ตัวของบราวล็อกนะผมแต่ผมก็สามารถชนะมาได้นะผมบอกได้เลยว่า เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ทำให้ตัวของน้องดาวินชีดูดีขึ้นมานิดนึงนะผมจากที่ผมได้ทำการรีวิวไปหลายเกมทำให้ตัวของน้องdrop ไปเยอะเลยนะผมก็ผมได้ทำการรีวิวแบบไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะผมก็สำหรับตัวของน้องดาวินชีนะผมเท่าที่ผมรีวิวมาเรนเจอร์ตัวนี้ยังเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ยังเป็นตัวที่น่าปั้นสำหรับคนที่เกลือมานานจริงๆนะผมแล้วก็พอจะมีเกียร์แบบเกียร์โดนแน่นอนช่องหน้านะผมบอกได้เลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่ยังใช้งานดีอยู่และถามว่าใช้เป็นร่างไหนดีผมแนะนำนะผมถ้ามีเกียร์ cooldown เร็วๆผมแนะนำเป็นร่าง hyper แต่ถ้าเป็นแบบไม่มีเกียร์ดีๆเลยผมแนะนำเป็นร่าง ultra จะดีกว่าเนื่องจากว่าการก๊อปของน้องเขาไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะผมแล้วก็ร่าง ultra จะปล่อยตัวเร็วกว่าด้วยนะผมประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวตัวของดาวินชีนะผมอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของทีมแบ็กเอ็มเติมเกมนะผมสำหรับใครที่สนใจ เติมแพ็กเกจ LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าตัวเกมไปอย่างมากผมขอแนะนำเลยผมไม่ว่าจะเป็นแพ็ค988 Ruby แพ็คต่างๆในเกม LINE Rangers ผมบอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 30% กันเลย อีกอย่างหนึ่งผมโคลาโบก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วผมถ้าผมแนะนำได้ผมก็อยากให้แนะนำเติมตุนไว้ก่อนได้เลยผมอ่ะก็แพ็ค988 Ruby ผมถ้าเติมตุนไว้ก็ตกแพ็คละ 1,350 บาทเองผมโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาทำการรีวิวตัวของดาวินชีประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ